สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกันไม่ได้ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นวัน media day ของทั้ง สาม ทีมก่อนนะคะ นั่นก็คือ New York Knicks ค่ะ Brooklyn Nets นะคะ แล้วก็ New Orleans Pelicans ว่าทั้ง สาม ทีมนี้เตรียมตัวไปแข่งต่างแดนนะคะ มีอะไรน่าสนใจตรงไหนเกิดขึ้นบ้างเราทั้งสองคนจะเล่าให้กับทุกคนฟังค่ะ เริ่มกันที่ New Orleans Pelicans ก่อนเลยค่ะ ที่เตรียมไปแข่งกับทีมใน เอ็น บี แอล League ของออสเตรเลียที่เมืองเมลเบิร์นนะคะ ทั้งหมด สอง เกม วันที่ สาม และก็วันที่ ห้า ตุลาคมค่ะ
แน่นอนนะครับในส่วนของ New Orleans Pelicans ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ
อือหือ
หรือว่าจะเป็นสื่อจับตามองอยู่ที่ Zion Williamson นักกีฬาอันดับหนึ่งของทีม New Orleans Pelicans นั่นเอง ที่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ตัวเขาเจอของจริงนั่นคือโจดูมานะครับขึ้นมาเป็นประธานฝ่ายบาสของทีม
ทำไมต้องเน้นแบบเจอของจริงด้วยคะ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการพูดคุยกันด้วยครับ
ค่ะ
รวมไปถึง จี เอ็ม ของทีมอย่างทรอยวีเวอร์ก็เข้าร่วมพูดคุยด้วยว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยทั้งทีมเนี่ยยังคงมองว่า Zion Williamson เป็นจุดศูนย์กลางของทีมอยู่นะครับ เป็นพลังอนาคตเป็นตัวหลักของทีม แต่โจดูมาบอกเลยว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องทำมาไปกว่านั้นจะต้องยอมรับผลที่จะตามมา นี่คือสิ่งที่โจดูมาออกมาบอกนะครับ ย้อนกลับไปตัวของ Zion Williamson นี่คืออดีต draft อันดับหนึ่งปี
อืม
สองพันสิบเก้า ที่โด่งดังมากๆนะครับ แต่ปัญหาของตัวเขาก็คืออาการบาดเจ็บนี่แหละ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่รบกวนตัวของเขามาโดยตลอดนะครับ รวมไปถึงรบกวนแฟนบาสของพวกเราที่ดูแล้วมันขัดใจเหลือเกิน เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บ
อืม
แต่สิ่งที่เซ็งมากไปกว่านั้นก็คือในฤดูกาลที่ผ่านมาเราได้ยินข่าวว่าตัวของ Zion โดนลงโทษนะครับ โดนทางทีมลงโทษห้ามทำการแข่งขันหนึ่งเกม
ค่ะ
เนื่องจากมีความผิดวินัย เนื่องจากตัวของเขาเดินทางมาขึ้นเครื่องบินของทีมนะครับ ร่วมเดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมช้ากว่ากำหนด ก็เลยโดนทางทีมลงโทษไป อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่แสดงออกมาว่าไม่มีความรับผิดชอบ มันจะเป็นสิ่งที่จะต้องห้ามเกิดขึ้นอีก
แล้วเพื่อนๆลองคิดดูนะคะ ตลอด หก ฤดูกาลค่ะ ที่ Zion เล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ นะคะ มีเพียงแค่ สอง ฤดูกาลเท่านั้นเองค่ะ ที่เขาเล่นได้เกิน หกสิบ เกมนะคะ ลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ เกมค่ะ พลาดการลงสนามทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด เกม คือลงสนามได้เพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ที่ draft เข้ามาเท่านั้นเองค่ะ คือจริงๆนะ ถ้าพูดแล้ว New Orleans Pelicans ก็ถือว่าใจดีมากๆแล้วนะคะมิเน่ เพราะว่าถ้าหากว่าไปอยู่กับทีมอื่น ตุนยังไม่แน่ใจเลยค่ะ ว่าเขาจะอดทนกับ Zion ยังคงให้เป็นแกนหลัก ยังคงให้เป็นตัวอนาคตของทีมได้อย่าง Pelicans หรือเปล่า
คือพอฟังแบบนี้นะครับ ย้อนกลับไปถ้าเกิดเพื่อนๆจำกันได้นะไดสันแดเนียลที่เคยอยู่กับ
อือฮึ
New Orleans Pelicans แล้วก็เทรดไปอยู่กับ Atlanta Hawks มีฟอร์มที่ดีมากๆเลย ไดสันแดเนียลออกมาบอกเลยนะครับว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ตอนที่อยู่กับ New Orleans Pelicans ราวกับทีมนั้นโดนคำสาป ตลอดเวลาที่เขาอยู่กับ New Orleans Pelicans ไดสันแดเนียลเนี่ยเจออาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดเวลาเลยเช่นเดียวกันไม่ได้แตกต่างกับนักกีฬาตอนนี้ของทีม
อืม อืม
Pelicans นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Dejounte Murray เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็บาดเจ็บอีกบาดเจ็บยาวด้วย และไหนจะเป็น rookie เดริกควีนนะครับที่เพิ่ง draft เอาเข้ามาก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือต้องไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเปิดฤดูกาลเราจะได้เห็นเดริกควีน rookie คนนี้หรือเปล่า ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับตัวของ Zion Williamson จะต้องก้าวขึ้นมานะครับจะต้องแสดงบทบาทในการเล่น
อืม
จะต้องมีความรับผิดชอบให้สมกับที่ทางทีมตั้งเป้าให้ตัวเขาเป็นเบอร์หนึ่งของทีมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าสัญญาของ Zion Williamson ที่เหลืออีกสองฤดูกาลไม่นับฤดูกาลที่จะถึงนี้ สัญญารวมทั้งหมดเนี่ยเหลืออีก เก้าสิบ ล้านเหรียญซึ่งมันเป็นสัญญาที่ทางทีมไม่ได้การันตีใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดตัวของ zion ยังเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บนะครับแล้วไม่มีความรับผิดชอบใดๆไม่มีความตั้งใจไม่มีความมุ่งมั่นอาจจะถึงเวลาที่
อือฮึ
New Orleans Pelicans จะแยกทางกับ zion williamson ก็เป็นไปได้นะครับและทั้งทีมไม่ต้องจ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยด้วย
สัญญาของ zion เป็นสัญญาที่มีเงื่อนไขรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะคะเอมิเน่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักค่ะเรื่องจำนวนเกมในการลงสนามสัมพันธ์กับเงินทั้งสิ้นเลยนะคะยกตัวอย่างในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะถ้าน้ำหนักผ่านเกณฑ์ค่ะให้
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงสนาม สี่สิบเอ็ด เกมเอาบวกให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าสิบเอ็ด เกมเนี่ยก็ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าลงมากกว่า หกสิบเอ็ด เกมให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือนี่คือละเอียดจริงๆเป็นขั้นบันไดเลยค่ะเอมิเน่
พอพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆครับอย่างเทรเมอร์ฟี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันในวัน media Day ว่าในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้เนี่ยตัวของเขาก็เจอกับ zion เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่วัน media day วันนี้เนี่ยดู zion williamson เนี่ยมีสภาพร่างกายที่กระชับมากขึ้นดูน้ำหนักดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเลยซึ่งเพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่า zion williamson ยามที่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เขาสามารถนำทีม New Orleans Pelicans ชนะได้จริงๆตัวของ zion williamson ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มนะครับต่อเกมในช่วง ห้า ฤดูกาลแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ และเขามี field goal ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ด้วยนั่นคือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเจาะเข้าไปวงในเนี่ยยังไงก็ต้องได้แต้มไม่ได้แต้มก็ได้ฟาวล์ครับนี่คือความสำคัญความโดดเด่นความร้ายกาจของ zion การที่ทางทีมเอาโจดูมาเข้ามาเป็นประธานฝ่ายบาสของทีมแบบนี้มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยทราบกันดีว่าโจดูมาในสุดยอดขนาดไหนตอนที่เป็นผู้เล่นนอกจากคว้าแชมป์ให้กับ
อืม
Detroit Pistons ยังยุค Bad Boy ได้และยังคว้า Finals เอ็ม วี พี ด้วยจุดนี้ตัวของ zion เองก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับว่าโจดูมาเนี่ยเขี้ยวขนาดไหนพอมาเป็นฝ่ายบริหารครับหลังจากที่
ค่ะ
retire จากการเป็นผู้เล่นมาเป็นฝ่ายบริหารปี สองพันสี่ ก็คว้าผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปีมาครองพูดง่ายๆคือเป็นนักกีฬาก็เก่งนะครับเป็นฝ่ายบริหารก็เก่งก็เยี่ยมเหมือนกันพอมีคนแบบนี้เข้ามาในทีมพอพูดอะไรปุ๊บเนี่ยนักกีฬาแบบ zion ยังไงก็ต้องฟังถ้าเกิดไม่ฟังเจอดีแน่
อืม ตูนว่าตอนนี้ค่ะ zion ก็คงจะหนาวๆร้อนๆแล้วล่ะค่ะและอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะโจดูมาบอกกับ
จริงครับ
zion เลยค่ะในเกมที่ทีมแพ้ค่ะในเกมที่ตัวเองหรือทีมเล่นแย่นะคะเขาอยากให้ zion เนี่ยแหละค่ะเป็นคนแรกในการให้สัมภาษณ์กับสื่อตอบคำถามเผชิญหน้ากับสื่อให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะทีนี้เราขยับไปดูทีม Brooklyn Nets เลยนะคะที่เตรียมไปแข่งที่มาเก๊ากับ Phoenix Suns ค่ะวันที่สิบกับวันที่สิบสองตุลาคมนี้สำหรับ Brooklyn Nets เป็นยังไงบ้างคะ
หลักๆของ Brooklyn Nets ในวันนี้ก็เราก็เห็น rookie ทั้ง ห้า คนของพวกเขานะครับมีการถ่ายร่วมกันในวัน Media Day แต่ที่รายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเยกอร์เดมินนะครับ
อือหือ
draft อันดับ แปด แล้วก็เดรกพาวนะครับอันดับที่ ยี่สิบสอง ทั้งสองคนยังมีอาการบาดเจ็บหลงเหลืออยู่ก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่ทางทีมจะต้องเร่งในการกลับมาลงสนามทำการแข่งขันแต่นั้นถ้าเกิดเปิดฤดูกาลมายังไม่เห็นสองคนนี้เพื่อนๆอย่าแปลกใจ ไปสู่เรื่องต่อไปนะครับอีกเรื่องนึงที่สื่อเจาะคำถามนั่นก็คือสถานการณ์ของแคมโทมัสกับทางทีมที่เกิดขึ้นในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยแหละซึ่งในจุดนี้
อืม
จี เอ็ม ของทีมอย่างชอนมาร์กนะครับเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า ตัวทางฝั่งของแคมโทมัสแล้วก็ทีมงานเนี่ยมามีการพูดคุยกับทางฝั่งของเขาเนี่ยด้วยความที่เป็นมืออาชีพมากๆไม่ได้ใช้อารมณ์เกรี้ยวกราดใดๆทั้งสิ้นนะครับมีการพูดคุยแบบมืออาชีพ
อือ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายไม่สามารถจะหาจุดลงตัวกันได้ มันก็เลยออกมาดูแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่จุดนี้ชอนมาร์กก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจจริงๆ แต่มันไม่ได้หมายความว่าแคมโทมัสจะไม่ใช่ผู้เล่นของ Brooklyn Nets นะครับจนถึงตอนนี้ตัวของแคมโทมัสยังคงเป็นผู้เล่นของ Brooklyn Nets ซึ่งจุดนี้ตัวของแคมโทมัสเองก็รู้ดี นี่คือสิ่งที่ชอนมาร์คเขาออกมาบอก
แคมโทมัสค่ะต้องการสัญญาระดับ สามสิบ ล้านเหรียญต่อปีนะคะ ซึ่งทางทีมก็ให้ไม่ได้แน่นอนค่ะ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจรับ qualifying offer นะคะ หนึ่ง ปี หก ล้านเหรียญเรียบร้อยค่ะ ต้องการ สามสิบ จบที่ หก แบบนี้ตูนว่าไม่น่าจะมีอนาคตไปต่อกันได้แน่นอนเลยค่ะ
อันนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าในท้ายที่สุดจบฤดูกาลที่จะถึงนี้แล้วแคมโทมัสจะยังคงอยู่กับ Brooklyn Nets หรือเปล่า จะมีการตกลงต่อสัญญาหรือว่าจะมีการเทรดเกิดขึ้น
อืม
เราก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีนักกีฬาอย่างโนอาห์คราวนี่นะครับเดรอนชาร์ปแล้วก็นิโคลัสแคลกสตันที่ทั้ง สาม คนนี้เนี่ยทั้งฝั่ง จี เอ็ม ทั้งฝั่งสื่อเองที่มีการให้สัมภาษณ์ร่วมกันเนี่ยนะครับเขาก็มองว่า สาม คนนี้ในช่วงปิดฤดูกาลมีการพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สาม คนนี้จะมีผลงานเป็นยังไงนะครับและสุดท้ายแน่นอนครับไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือการมาของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์
อืม
ตัวของ mpj นะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะได้เห็นเขาก้าวขึ้นมาเป็นออปชั่นหนึ่งของทั้งทีม หลังจากที่อยู่ในเงาของนิโคลาโยคิชแล้วก็จามาลเมอรี่มาโดยตลอดที่เดนเวอร์นักเก็ตส์ตอนที่อยู่กับเดนเวอร์เขาเป็นออปชั่นสามนะครับแต่ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มก็ยังคงดูดีมากๆ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง แต้มยิงระดับ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป แต่ปัญหาของ mpj คือพอเข้าสู่เพลย์ออฟแล้วผลงานแบบที่พูดตะกี้เนี่ยมัน drop ลงไปครับ สาม คะแนนก็ยิงตกไปการเล่นเกมรับวงนอกก็ไม่ค่อยดี มันก็เลยสร้างปัญหาให้กับเดนเวอร์นักเก็ตส์มาโดยตลอด ซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่โค้ชอย่างจอร์ดี้เฟอร์นันเดสนะครับบอกเลยว่าเขารู้ดีว่า mpj เนี่ยการเล่นเกมบุกดีขนาดไหน การยิงดีเยี่ยมมาก
อือฮึ
การ rebound การตัดเข้ามาทำแต้ม อันนี้เป็นจุดแข็งของ mpj มาโดยตลอด แต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทางฝั่งของพวกเขาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรดาโค้ชหรือว่าสตาฟเทรนเนอร์ต่างๆกำลังมีบางอย่างครับที่จะต้องการให้ mpj เนี่ยเขาทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ mpj ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเลย น่าจะเป็นการเล่นเกมรับ น่าจะเป็นหลายต่อหลายส่วนครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับการยิงอย่างเดียว
ค่ะ อืม
เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ในจุดนี้ตัวของ mpj เองเขาก็แฮปปี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำจอร์ดี้เฟอร์นันเดสเนี่ยในอดีตเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับให้กับเดนเวอร์นักเก็ตช่วงปี
อืม
สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบสอง mpj ใน draft เข้ามาในปี สองพันสิบแปด นั่นหมายความว่าทั้งสองคนนะครับรู้จักกันมาร่วม สี่ ปี ตอนที่ร่วมงานกันอยู่ที่เดนเวอร์นักเก็ตก่อนที่จอร์ดี้เฟอร์นันเดสจะย้ายไปเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับแซคราเมนโตคิงส์นะครับแล้วก็มาขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ Brooklyn Nets ในปัจจุบัน จุดนี้เนี่ยแหละทั้งสองฝ่ายก็แฮปปี้นะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างรู้ใจกันดีครับว่า
อืม
mpj เป็นยังไง mpj การที่ย้ายเข้ามากับ Brooklyn Nets ปีแรกแล้วมาเจอคนที่รู้จักแบบนี้ มันก็ช่วยในการปรับตัวของตัวเขาเช่นเดียวกัน ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับมารอดูผลงานของ mpj ในการก้าวขึ้นมาเป็น option หนึ่งของทั้งทีม ร่วมงานกับแคมโทมัสที่กำลังมองหาสัญญาในอนาคตของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนขอให้เล่นดีๆนะแต่ช่วยกันเล่นไม่ใช่แย่งกันยิง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งแย่เข้าไปกันใหญ่ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบาสของ Brooklyn Nets นะครับอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากในฤดูกาลที่จะถึงนี้
ค่ะ อืม
เพราะว่าทีมของพวกเขาอยู่ใน stage ที่เรียกว่ากำลังสร้างทีมอะกำลังลุ้นหวย draft กำลังรองรับสัญญาแล้วก็หาสิทธิ์ draft เข้ามาสะสมอาวุธของตัวเองต่อไปในอนาคตครับ
ก็ขอให้ mpj นะคะมีผลงานที่ดีค่ะ เพื่อต่อยอดไปได้ในอนาคตก็ถือว่าดีมากแล้วค่ะเอมิเน่นอกจากนั้นนะคะ ทางทีมยังมีการพูดคุยภายในกับ mpj ด้วยค่ะ เกี่ยวกับการให้ความคิดเห็นก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงปิดฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพนันกับกีฬาค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องทัศนะในความสัมพันธ์แล้วก็บทบาททางเพศ เพื่อให้รู้ว่า Brooklyn Nets มีจุดยืนอย่างไรค่ะ สื่อแล้วก็แฟนๆจากนิวยอร์กแตกต่างจากที่เขาจากมาค่ะพอพูดถึงนิวยอร์กค่ะ เราไปต่อกันที่นิวยอร์ก knicks เพื่อนร่วมเมืองนะคะ ที่เตรียมตัวไปแข่งที่อาบูดาบีกับซิกเซอร์ค่ะ ในวันที่ สอง กับวันที่ สี่ ตุลาคมเป็นยังไงบ้างคะสำหรับนิวยอร์ก knicks สดใสไหม
สดใสครับ แน่นอนครับ พอพูดถึงนิวยอร์ก knicks นะครับเราก็ต้องพูดถึงกัปตันทีมของพวกเขาก่อนอย่างเจเรนบรันสันที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็พูดถึงการที่ทางทีมนิวยอร์ก
ค่ะ
knicks เนี่ยไล่โค้ชทอมทิบโดออกเขาก็บอกว่าเขารู้สึกเศร้านะครับที่ต้องเห็นโค้ชทอมที่ตัวของเขาเองเนี่ยรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆ ต้องจากทีมไปในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เขาได้มีการติดต่อไปหาโค้ชทอมด้วยนะครับแล้วก็พูดคุยกัน พร้อมกับบอกด้วยเหมือนที่พูดกับสื่อว่าโค้ชทอมเนี่ยมีความหมายกับตัวของเขาขนาดไหน มีความหมายชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็เพราะโค้ชทอมมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เจเรนบรันสันเขาออกมาบอก คุณพ่อของเจเรนบรันสันนะครับก็คือริกบรันสันเคยเป็นอดีตผู้เล่น ตอนที่โค้ชทอมทิบโดเนี่ยเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับนิวยอร์ก knicks ให้กับฮิวสตันร็อกเก็ตส์และหลังจากที่คุณพ่อของเจเรนบรันสันเลิกเล่นนะครับ retire ไป เขาก็มาเป็น staff เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับโค้ชทอมทิบโดเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นที่ทีวูฟหรือว่าจะเป็นนิวยอร์ก knicks ก่อนที่โค้ชทอมจะโดนไล่ออกด้วย แน่นอนครับว่าตั้งแต่สมัยที่คุณพ่อของเจเรนบรันสันเป็นผู้เล่นเจเรนบรันสันยังไงก็ต้องตามไปที่สนามนะครับเหมือนที่เราเห็นสเตฟไปหาคุณพ่อแล้วก็ยิงบาสลักษณะแบบเดียวกันเลย
อืมค่ะ
ถึงบอกว่าเจเรนบรันสันเนี่ยเขารู้จักกับโค้ชทอมมาตั้งแต่เด็กๆ พอเป็นแบบนี้มันก็เลยมีความรู้สึกเศร้าบางอย่างนะครับ แต่ในจุดนี้ทางเจเรนบรันสันเองเขาก็เข้าใจนิวยอร์ก knicks นะครับที่ต้องทำแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยครับ ไม่ได้แตกต่างกับจอชฮาร์ตนะครับที่ก็บอกว่าเขารักโค้ชทอมทิบโดมากๆนะครับการที่ตัวของเขาได้สัญญาขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าโอกาสในการลงสนามที่โค้ชทอมให้กับตัวเขา
อืม
และเขาก็มีโอกาสได้แสดงผลงานได้สร้างผลงานให้กับสื่อเห็นให้กับแฟนๆอย่างพวกเราได้รับชมนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้จอชฮาร์ตเนี่ยเขาได้ต่อสัญญา ซึ่งตัวของจอชฮาร์ตเองก็บอกนะครับพอทีมเปลี่ยนมาเป็นไมค์บราวน์เนี่ยเขาก็ตื่นเต้นและเขาก็พร้อมที่จะร่วมงานกับไมค์บราวน์ทุกอย่างเช่นเดียวกันครับ
พอพูดถึงโค้ชไมค์บราวน์ค่ะ ตูนสรุปสิ่งที่ไมค์บราวน์ให้สัมภาษณ์ในวัน Media Day ให้เพื่อนๆฟังเรียบร้อยค่ะ ข้อแรกนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกค่ะ ข้อ สอง ค่ะ ตั้งใจเล่นเกมให้เร็วขึ้น ข้อ สาม ค่ะ มีแผนที่จะให้ผู้เล่นหมุนเวียนในการลงสนาม เก้ ก้าถึงสิบ คนนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ ช่วงสำคัญท้ายเกมบอลจะอยู่ในมือของเจเรนแบรนสันเป็นยังไงบ้างคะ ดูแล้วนิวยอร์ก knicks เนี่ยนะคะ rotation จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนเลยค่ะ
แอดมินตูนสรุปได้ชัดเจนมากๆนะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยยังไงก็แตกต่างกับการโค้ชของทอมทิบโดอย่างแน่นอน
อืม
โดยเฉพาะการเล่นเกมที่เร็วขึ้น มี pace ที่เร็วขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับและอีกเรื่องหนึ่งคือการใช้ rotation ผู้เล่นทั้งหมด เก้าถึงสิบ คน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แตกต่างมากๆเลยกับโค้ชทอมทิบโดที่ลากใช้ผู้เล่นตัวจริงนะครับและมันก็เห็นผลในช่วงเพลย์ออฟนักกีฬาตัวหลักของพวกเขาก็กรอบมีอาการบาดเจ็บสุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน
อืม
ซึ่งในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเป้าประสงค์ของ New York Knicks อย่างน้อยต้องเข้า NBA Finals
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้เลย ถ้าเกิดต่ำกว่า NBA Finals ถือว่าล้มเหลว ดังนั้นการที่จะไปถึง NBA Finals ได้นะครับ ตลอดฤดูกาลปกติเนี่ยมันจะต้องมีการบริหารจัดการนักกีฬาที่ดีจำนวนนาทีในการลงสนามจะต้องไม่เยอะจนเกินไป
ค่ะ
พอเข้า Play Off ปุ๊บมันต้องตะลุยอีกหนักนะครับ แล้วแต่ละเกมทุกคนก็ทราบกันดีว่าใส่กันหนักขนาดไหน ซีรีส์ Play Off เจ็ด เกมทุกรอบแบบนี้ จึงอย่าแปลกใจนะครับว่าทำไมในช่วงปิดฤดูกาลนี้นิวยอร์ก knicks ถึงให้ความสำคัญกับทัพสำรองเหลือเกิน พวกเขาได้จอร์แดนคลาร์กสันมาแล้ว ได้เกอร์ชอนยาบูเซเล่ไม่พอ ตอนนี้ยังมีแรนดี้แชมเมตรวมไปถึงมัลคอมบร็อกดอน แต่ สอง คนนี้เนี่ยอยู่ในสัญญาที่ไม่ได้การันตีนะครับ เป็น Exhibit ไนน์ หรือว่าเป็น Training Camp Deal แต่หลายๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าแฟนๆบาสอย่างพวกเราก็คาดว่า
อือฮึ
สอง คนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ใน roster ของทีมในท้ายที่สุดก่อนจะเปิดฤดูกาลอาจจะเป็นช่วงหลัง Pre-Season ก็เป็นไปได้นะครับ เราน่าจะได้ยินข่าวว่าทางทีมมีการ waive สัญญานักกีฬาบางคนในทีมออกไป
ค่ะ
เพื่อความยืดหยุ่นทางการเงิน เพื่อรองรับสัญญาของ สอง คนนี้ให้ได้นะครับในสัญญาขั้นต่ำนี่แหละเพราะว่า สอง คนนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์ มัลคอม บล็อกดอนเนี่ยลงมาช่วยถือบอลลงมาช่วยสร้าง
อือฮึ
play จังหวะที่ตัวของเจเรนบันซันออกไปเบรกออกไปพัก หรือว่ามีปัญหาการฟาวได้อย่างสบายๆอย่างแน่นอนแบรนดี้แชมเมตทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็น rotation ที่ดี ช่วยยิง สาม คะแนน ช่วยมาประหยัดจำนวนนาทีในการลงสนามของผู้เล่นคนตัวหลักอื่นๆในทีมได้สบายๆ ดังนั้นเพื่อนๆรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าในท้ายที่สุดจะเป็นใครครับที่จะต้องออกจากทีม
ค่ะ
เพื่อทำให้ทีมมีพื้นที่ทางการเงินและก็เอาสองคนนี้เข้ามาร่วมทีม แล้วลองดูนะยังไม่หมดแค่นั้นนะยังมีมาแม็กบรายยังมีมิเชลโรบินสันอีก
อือฮึ ค่ะ
ถึงบอกว่าทัพสำรองของนิวยอร์ก knicks ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ไม่น้อยหน้าทีมไหนอย่างแน่นอน ในส่วนของผู้เล่น ห้า ตัวจริงนะครับที่แอดมินตูนบอกว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยน จุดนี้ส่วนตัวมองว่าน่าจะเป็นในส่วนของจอชฮาร์กับมิเชลโรบินสันอาจจะสลับ สอง คนนี้ในช่วงหนึ่งของฤดูกาลหรือว่าช่วงหนึ่งของเกมแล้วแต่match up ก็เป็นไปได้ คล้ายๆกับที่พวกเราเห็นโค้ชทอมทิบโดใช้ในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยแหละครับ ส่วนเรื่องที่บอลจะต้องอยู่ในมือของเจเรนบรันสันในช่วงจังหวะบีบๆจังหวะสำคัญสำคัญอันนี้ไม่ได้แปลกใจ
อือฮึ
เป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วครับ แต่ขอเสริมแอดมินตูนนิดนึงนะครับในส่วนของไมค์บราวน์เขาพูดเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือสิ่งที่เขาต้องการจะทำเขาอยากจะให้นักกีฬาในทีมเนี่ยมีโอกาสยิงลูกที่มันง่ายขึ้น ลูกที่ง่ายขึ้นหมายความว่าจังหวะในการยิงที่โล่งๆมีโอกาสยิงที่ดีขึ้น field goal จะดีขึ้น ทุกคนในทีมน่าจะมีโอกาสทำแต้มได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ไมค์บราวน์เขาต้องการ
อือฮึ
ซึ่งการทำแบบนี้นะครับหมายความว่าอะไร หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องจับตา ball movement
ค่ะอืม
การถ่ายเทบอลไปมานะครับให้มันเร็วทำให้คนเนี่ยมีโอกาสได้ยิงเพิ่มมากขึ้นเพียงแค่เสี้ยววิ นักกีฬาระดับ NBA พวกนี้พอมีเวลาเพิ่มมาอีกสักแค่เสี้ยววิเนี่ยเปอร์เซ็นต์ field goal ก็จะดีขึ้น มีโอกาสที่ลูกมันจะลงมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราได้เห็นนะครับในยุคของ Golden State Warrior หรือว่าจะเป็น San Antonio Spurs หรือว่าจะเป็น Sacramento Kings ครับตอนที่ไมค์บราวน์เขาไปเป็นหัวหน้าโค้ชนี่คือสิ่งที่อยากจะเพื่อนๆจับตาดูครับ
อยากจะบอกว่าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแฟนๆนิวยอร์ก knicks ค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะทางทีมบอกแล้วค่ะว่าต้อง NBA Finals เท่านั้น ต่ำกว่านั้นถือว่าล้มเหลวค่ะ
ใช่
มันแน่ ๆ เลยค่ะแฟนๆ รอมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะคะ ครั้งสุดท้ายที่เข้า NBA Finals ได้รอมากว่า ยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
อืม
และครั้งสุดท้ายที่คว้าแชมป์ได้นะคะ คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ตอนนั้นยังไม่เกิดเลยอะห้าสิบสาม ปีที่แล้วค่ะ เรามารอลุ้นกันค่ะว่า
จริง
knicks จะไปได้ไกลแค่ไหนไปถึงฝันไหมเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังลุ้นอะไรอยู่ อยากจะเห็นทีมของตัวเองมากแค่ไหนแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สูงๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ